สวัสดีครับ เรากำลังจะไป น้ำตกเหวนรกกัน นะครับเพื่อนๆตอนนี้เวลา 8:20 นาที จะไปน้ำตกเหวนรก อันนี้ก็จะเป็น รังปวกรังปวก
ปวกอะไรอยู่บนนั้นรังต่อเปล่า
รังปวกรังปวกนี่รังปวก ไปต่อเลย น้ำตกเหวนรกอยู่ที่เขาใหญ่นะ เพื่อนๆอยู่ที่เขาใหญ่
อันนี้สวย
อู้เถาวัลย์นี่สวยมากเลยครับ ไป พูดเลย
พูดอะไร
อากาศเย็นมากเลย หนาว เช้าเช้าหนาวมากครับ
ตอนนี้เดินมาได้ครึ่งทางเริ่มร้อนแล้วล่ะ
เอาไว้สวยมาก อากาศเย็น ตอนนี้ในป่าก็เงียบมากเลยครับ มีเสียงนก เสียงลิง เสียงชะนีร้อง อีกประมาณ1 กิโลเราจะถึงน้ำตกเหวนรกนะครับ ไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตก เหวนรก ไม่รู้จะมีน้ำให้ดูหรือเปล่า เพื่อนๆ ไปดูน้ำตกเหวนรกกัน อุ้ยมือบังกล่องเลย เราต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนะครับ
นี่แหละไปเขาที่นี่แหละ
ป้า
ป้าไหวไหม
อย่านะอย่านะเดี๋ยวเขาจะว่าคนแก่ แต่ก็ไม่เยอะอุ้ยลูกค่อย ค่อยค่อย เดินมันเดิน
ตอนขึ้นนะเดตอนลงไม่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
ตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นนะหัวหน้า
โอ้โหทุกคนกว่าจะถึง นู่นนะ กว่าจะถึงปลายทาง บาดเสียวมาก น้ำตกเหวนรก เหวจริงๆเหวจริงๆ <laughs> เฮ้ยเกาะต้นไม้ลงเลยเหรอ
ทำอะไรกัน
โอ้มันชันเกิน โอ้ นู่นปลายทาง
ขาสั่น
นั่งพักแล้วน้องๆนั่งพักแล้ว
ขาสั่นแล้ว
ขาสั่น มันชันมากครับเพื่อน
ไม่น่าเสียวอ่ะ
ลูกจะดูไว้แมน
<laughs> ไปแล้วครับแซงแล้วก่อนนะแซงแล้ว
แต่พี่ไม่ได้เป็นกลัวความสูงนะจริงๆไม่ได้นะ
<laughs> มามามาลงมา
ของอะไรที่สูง ไม่เอา เวลาตอนเราขึ้นเราก็ค่อยๆไต่ ไหนมาขึ้นมันจะพ้นทางก็ถึง
<laughs> ไป ใกล้ถึงแล้วปลายทาง ไปเรื่อย เดี๋ยวก็ฮอด ตกอยู่นู่น เพื่อน ได้ยินเสียงน้ำตกไหม <laughs> ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลง <laughs> มาเร็วๆถึงแล้ว ตก เหวนรก โอ้โห อันนี้เรามาหน้าหนาวนะช่วง หน้าหนาวน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
พี่น้อง เห็นไหมนะความสูงเลยนะต้นมาเลย การนั้นงูจีนไปเอา
แค่นี้ก็สั่นหมดแล้วเนี่ย
กลางเขาเลย
นี่คือน้ำตกเหวนรกนะครับถึงแล้วนะครับทุกคน เดินมา1 กิโล โอ้โห สวยจริงๆ สมคำล่ำลือ ตกเหวนรก
เดินไม่ไหวแล้วปวด
เข้ากล้องไหม นี่ เพื่อนๆสวยมากน้ำตกเหวนรก โอ้ โอ้ โอ้โห
ถ่ายน้ำตกอย่างเดียวเหรอ
ตกสวยมากเลยเพื่อนๆดูนะ
จริงเหรอ
ตอนนี้พาสาวๆมาถ่ายรูปอยู่นะครับ พูดอะไร <laughs> โอ้โห อซออซอมีมาอซอด้วย <laughs> เออ ตอนนี้กำลังจะกลับนะครับเพื่อนๆขอฝากคลิปวิดีโอด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไง
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my.